อีกหนึ่งคนที่ต้อง admit เข้าโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยนะคะนั่นคือคุณพ่อสุดหล่ออย่างโย่งอาร์มแชร์นั่นเองค่ะงานนี้เจ้าตัวบ่นอุบเลยนะคะบอกเลยว่าป่วยกายเนี่ยไม่ทรมานเท่ากับป่วยใจเพราะว่าจะไม่ได้เจอหน้าลูกสาวน้องอบเชยค่ะ โดนโรคกระเพาะเล่นงานจนต้อง admit รักษาตัวในโรงพยาบาลด่วนเลยนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มโย่ง อาร์มแชร์ที่อาการโรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยกำเริบค่ะทั้งแน่นหน้าอกแสบร้อนในท้องเจ็บปวดจนต้องขอยานอนหลับเลยนะคะแต่เจ้าตัวก็บอกว่าอาการป่วยทางกายเนี่ยไม่ทรมานเท่ากับอาการคิดถึงลูกสาวน้องอบเชยค่ะงานนี้คุณพ่อทำได้แค่บอกรักแล้วก็คิดถึงลูกสาวผ่านทางวิดีโอคอลเท่านั้นนะคะโดยโย่งได้โพสต์ภาพโมเมนต์ที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วก็วิดีโอคอลคุยกับลูกสาวด้วยความคิดถึงค่ะพร้อมข้อความว่าดูแลคนอื่นมาตั้งนานจนลืมดูแลตัวเองมีสัญญาณมาเตือนซะเลยว่าต้องพักบ้างนะคะโรคกระเพาะถามหาเพิ่งรู้ว่าอาการป่วยใดๆก็ไม่ทรมานเท่ากับการที่ต้องอยู่ห่างจากลูกเลยคิดถึงนะครับกำลังใจของพ่อ